สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสเตอร์ลอยนะครับจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เคลือบเงา โดยที่เราจะไม่ได้ใช้น้ำเยอะมากมายนะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์ได้โดยที่ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงกับอุปกรณ์ภายในห้องเครื่องเลยนะครับเราจะเรียกว่าตัวนี้ว่าวิธีการล้างห้องเครื่องแบบด่วนนะครับผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยที่ใช้ก็จะมีตัวแรกเลยครับคือตัวน้ำยาตัวนี้เราจะเรียกว่า Universal Cleaner ก็คือตัวนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะครับซึ่งตัวนี้ตอน1ครั้งเราจะใช้แค่ 20 มิลลิลิตรเองครับซึ่งน้อยมากๆนะครับอันนี้เราก็จะใช้ทำความสะอาดส่วนตัวเคลือบนะครับเราจะใช้ตัวเป็นตัวซิลิโคนสเปรย์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเคลือบห้องเครื่องทำให้ห้องเครื่องเนี่ยดูเงางามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยซิลิโคนสเปรย์จะสามารถช่วยดูแลในเรื่องของพวกซีลยางพลาสติกให้มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนานมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของความร้อนด้วยนะครับอุปกรณ์ที่เราจะทำความสะอาดเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือตัว Tornador Gun ซึ่งแรงดันของ Tornador Gun เนี่ยหรือลมที่ออกมาเนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะวงกลมเรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับกับการล้างห้องเครื่องของ LIQUI MOLY นะครับเพียงแค่เราใช้ตัว Universal Cleaner เนี่ยเพียงแค่ 20 ml นะครับโดยเราบีบขึ้นมาตรงนี้ครับให้ครบ 20 ml นะครับแล้วเราก็เปิดฝาเราจะใช้น้ำนะครับอยู่ที่ 1,000 มิลลิลิตรนะครับหรือ 1 ลิตรนะครับอันนี้ผมเตรียมน้ำมาแล้วนะครับน้ำเปล่าเติม Universal เนี่ยเข้าไปในกระปุกนะครับหลังจากที่เราผสมน้ำยาลงเข้าไปในกระป๋องผสมกับน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ประกอบตัว Tornador Gun เข้าไปแค่นั้นเองครับแล้วเราก็เขย่าเล็กน้อยเพื่อให้น้ำยาตัว Universal Cleaner เนี่ยผสมกับน้ำเปล่านะครับหลังจากนั้นเราใช้สายลมมาต่อเข้ากับลมเลยนะครับ เปิดวาล์วตรงนี้จะเป็นตัวปรับแรงดันนะครับปรับความแรงของลมนะครับก็ถ้าเปิดหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็จะเปิดให้ลมเนี่ยออกจากปากเนี่ยแรงมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ฉีดแล้วก็ทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราล้างห้องเครื่องสเปรย์ห้องเครื่องไปทั่วหมดแล้วนะครับแล้วเราก็จะเป่าแห้งนะครับแล้วเราอาจจะใช้ผ้านะครับในการที่จะช่วยซับช่วยเช็ดในเรื่องของตัวคราบน้ำที่ขังอยู่ตอนนี้สะอาดเรียบร้อยหมดแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นการพ่นสเปรย์ซิลิโคนสเปรย์เนี่ยเพื่อเคลือบแล้วก็ดูแลในเรื่องของชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกยางต่างๆเนี่ยให้ห้องเครื่องเนี่ยดูเงางามนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของพลาสติกและท่อยางตัวนี้เลยครับเราจะใช้ตัวซิลิโคนสเปรย์1กระป๋องในการพ่นเคลือบห้องเครื่องง่ายๆครับสเปรย์ไปที่ชิ้นงานที่เราต้องการพ่นนะครับ หลังจากที่เราพ่นตัวซิลิโคนสเปรย์ทั่วห้องเครื่องแล้วครับมันก็จะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราอาจจะพ่นเยอะมากเกินไปนะครับมันก็อาจจะดูเยิ้มๆวิธีการทำให้ห้องเครื่องมีความเงางามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ซิลิโคนสเปรย์มันแห้งเกาะได้นะครับเราก็จะใช้การเราเรียกว่าอบห้องเครื่องเดี๋ยวเราปิดฝากระโปรงนะครับแล้วเราก็สตาร์ทเครื่องไว้ประมาณสัก10 นาทีแล้วเรามาดูกันอีกทีครับว่าห้องเครื่องมันจะดูเงางามแล้วก็แห้งๆยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่เราสเปรย์เคลือบห้องเครื่องแล้ว แล้วเราก็อบห้องเครื่องแล้วนะครับสภาพหรือว่าคุณภาพของงานก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับ ลักษณะงานที่เราจะให้บริการล้างห้องเครื่องนะครับสำหรับรถทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นลักษณะงานของ LIQUI-MOLY นะครับเราอาจจะเลือกนะครับรถที่ห้องเครื่องเนี่ยมีความสกปรกไม่เยอะมาก เน้นเป็นลักษณะที่สกปรกเพราะฝุ่นจับเยอะๆ แต่ว่าเราจะไม่แนะนำในเรื่องของห้องเครื่องที่มีลักษณะของการรั่วซึมของน้ำมันเครื่อง หรือการหมักหมมที่มันเป็นระยะเวลานานนะครับอันนี้อาจจะต้องไปล้างแบบลักษณะของ car care แต่ของตัว LIQUI-MOLY เนี่ยแนะนำเคสนี้ก็คือเป็นลักษณะห้องเครื่องที่ไม่สกปรกมากนะครับแล้วก็เราก็จะทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ดูแลได้ง่ายนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการสาธิตการล้างห้องเครื่องแบบเร่งด่วนนะครับโดยผลิตภัณฑ์ของ LIQUI-MOLY นะครับตัวแรกก็คือตัว Universal Cleaner นะครับตัวนี้น้ำยาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตัวสเปรย์ซิลิโคนเคลือบห้องเครื่องเพื่อเพิ่มความเงางามเพิ่มในเรื่องของการดูแลพลาสติกและก็ยางนะครับอุปกรณ์ที่ใช้การทำล้างก็คือ LIQUI-MOLY Tornador Gun ตัวนี้ก็ปลอดภัยกับเครื่องยนต์นะครับแรงดันน้ำปลอดภัยเครื่องยนต์แน่นอนนะครับหาก dealer นะครับมีข้อสงสัยประการใดนะครับในการทำความสะอาดห้องเครื่อง หรือข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับสามารถสอบถามกับฝ่ายขายของท่านได้เลยครับที่ดูแลท่านอยู่เนี่ยสอบถามได้เลยนะครับหรือจะสอบถามโดยตรงกับผมก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีให้บริการตลอดเวลานะครับวันนี้ผมมาสเตอร์ลอยต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวไงเดี๋ยวมี service ใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอสาธิตเนี่ยมาให้ชมกันอีกทีนะครับวันนี้สวัสดีครับ